โอ้โห
ในส่วนของ
โอ้โห
ใช่ครับของ
โอ้โห ปัดโถโอ
นี่ครับ
้
ตอนนี้โอ้โหหนึ่งแปดเก้าครับหมายเลขหนึ่งแปดเก้าสุภกิจครับ
ปาดโถ
แซงขึ้นไปแล้ว
เสียบในเข้าไปเลยครับผม
อ่าแซงขึ้นไปแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วก็โดน
โอ้โห
ปาดโ
คืนครับ
นี่ล้อ
ถ
คนละทีครับ
ต่อล้อเลยทีเดียว
ในขณะที่เจ้าถิ่นดูวจรครับบวชวงในเข้ามาเหมือนกันครับตีโค้งเข้ามา
นะครับ ผู้นำสามกับพริบตาครับทุกคนครับ
คุณนะคุณนะ
เอาแล้วครับเรามาดูต้าครับต่อยครับ
โอ้ไปได้แล้วไปได้แล้ว
และขณะที่ตำแหน่งที่หนึ่งก็ยังเป็นสนามบันมันครับพิตะวันลำครับและตามด้วยต้าสุกิจแสงนินเกิดแล้วก็
ไปได้แล้ว โอ้ห่ออีกว่าห่ออีกว่า
เมธีกุจรนะลีโอ
ห่ออีกว่า
ที่ผมถามไงลี้โออ่ะ
โอ ห่อไปห่อมาพี่น้อง
ลีโอ
อาลีโอ
อ่าลีโอ
อ่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ
คุณนะ
ได้ครับได้ครับเพราะตำแหน่งอาจจะเปลี่ยนแล้ว
คุณนะ
กำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยว
พอแล้ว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 
รัศมีนะ อันดับที่ห้า
คุณนะ
เอาละครับตอนนี้การแข่งขันก็ มากันครบทีมนะครับการสนับสนุนครับ
โอ้โห คุณนะ
การกีฬาแห่งประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ
โต
เอสเอ
โอ
ที นะฮะและ เอ็น เอที
้
เอส และ เอ็น เอส เอ็น เอส ที ที สมาพันธ์กีฬาแข่งรถ
พี่น้อง
จักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและ เอ็น เอส เอ ที สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย
โอ้ทางนี้ก็มาแล้วทางนี้ก็มาแล้ว
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าโดยแบงค์จำกัดครับ
มาแล้วมาแล้วนี่นะ คุณนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ชุดของ
คุณนะ โอ้โห
อาร์ไอสตาร์บริษัทเพื่อขัดมอเตอร์สปอร์ตจำกัดนะครับ
ปาราซิโดสเสนาค่อยเอารถ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาแล้ว
นอกจากนั้นแล้วยังมีส่วนของ
คุณนะ
เอส พี นะฮะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาแล้วซิโดสเสนาค่อยขันนี้นะ
ที่สร้างขึ้นมาให้กับนักขี่นะครับ
คุณนะ
รวมไปถึง สถานที่ของเราแห่งนี้ครับสำหรับ Silver Rock Bike Park อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะฮะอำเภอเมืองเลย
อยู่เกาะขอบสนามเลยมาเด้อพี่น้อง สนาม Silver rock bike park บ้านกำเนิดเพชรครับผม
จังหวัดเลยนะครับก็ติดตามข่าวสารของเราได้
เปิดหูเปิดตาดีจริง
กับแฟนเพจเอฟซี Thailand Motocross นะฮะและแฟนเพจนะครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะ
บ่เคยเห็นจักเทียเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ มุมพุ้นไปมุมพุ้น
ทุกท่านที่ชมภาพที่
วะ ไกลๆวะ
กีฬามอเตอร์สปอร์ต
ห่อดงดงวะห่อดงดงวะ
แห่งประเทศไทยเพื่อให้เราได้สู่ระดับโลกนะครับผมก็
มาอีกแล้วมามอมอเนี่ยมามอมอเนี่ยมามอมอเนี่ย คุณนะ
ที่สองครับหมายเลขหก้สามนะครับ
โอ วะห่ออยู่ไกลๆพุ้นก็ห่อพุ้นนะ
พี่ตะวันรำนะผู้นำในวันตอนนี้นะครับ
คุณนะ ห่อจังเดือเนี่ยห่อจังเดือ
ถือว่าค่อนข้างที่จะ
คุณนะ คุณนะ
ก็แน่นอนครับยังประมาทไม่ได้ครับกับการแข่งขันใน รุ่นนี้นะครับ
มาอีกแล้วมามอมอมาแล้วคุณนะ
ร้ อยยี่สิบห้า
มาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณนะ อุ้ยอุ้ยโดดจังขนาดนี้นะคุณนะ อู้ อุ้ยสุดยอด
ตอนนี้ครับอันดับสามก็จะเป็นสุภกิจ
โดดอยู่ไกลๆบ่โดดอยู่ไกลๆอีกอะ
แสงนิเกิดนะครับจากรถจักรยานใช้รถยามาฮ่านะครับคุณบอยระยองครับ
คุณนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมอมอเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วคุณนะ มันจังพี่น้องมันจัง สุดยอดสุดยอด
แล้วก็อันดับแปดนะครับอายุสุมยำสั่งนะครับจากทีม
เอาได้แล้วพอแล้วพอได้แล้ว อุ้ย
ฟุตบอลเอ็ม
อุ้ยไล่มุมพี่น้องไล่มุม คุณนะ
แต่ตอนนี้ในความคิดผมเนี่ย
คุณนะ อุ้ยไล่มุมจะค่อยจับมุมได้
หมายเลขหกสามนะอิทธิตะวันรำเนี่ยตอนนี้ก็อันดับที่เขาก็ไม่ได้แบบว่าโดนทิ้งห่างแล้วก็ไม่ได้ขี่นะครับก็พยายามไล่ๆจากไปแล้วนะครับผู้นำก็มาผ่านมาถึง
คุณนะ คุณนะ อยู่ไกลๆพุ่นก็ได้ มาอีกแล้วมอมอค่อยได้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองรอบสำหรับ
คุณนะ
อิทธิตะวันรำครับ
อื ม
วิปวันลำนี่ครับลำนี่ส่วนมากจะเป็นคนใช่คนลำถ้าคนไทยไม่ลำแต่ว่าบ้านเขาอยู่ภูเก็ต
โอ้แต่ละคันนะ เหาะดงดงเหาะดงดง โอ้สุดยอดสุดยอด
อาจจะ
อายุไม่เกินสิบเจ็ดปีพะนะวะ
นะครับ ควบ ครับผม
อุ้ยอายุบ่เกินสิบเจ็ดปีมาเก่งใช่ปะ ก็มาเป็นผู้ใหญ่ปะได้ใบลุ้น
เอาละครับครับนั่นก็
อายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับผม
เป็นเรื่องของ กฎหมายที่ได้อนุญาตไว้นั่นเองครับผม
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไปกันต่อครับหมายเลขหนึ่งหกสามครับตอนนี้ผู้นำนะครับสุภทิตตะวันรำนะครับยังเป็นผู้นำอยู่นะฮะ
มาเหาะครับ ปาด ปาดเหาะคักเหาะแน่พี่น้อง
อันดับสองเป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเตชินพุทธิกรและหนึ่งแปดเก้าสุภกิจแสงดีเกิดเป็นอันดับสามนะครับ
มือถือคนมันแคบ ค่อยถ่ายได้บอกควย แต่ความจริงมีแต่มองเหาะดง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  โอ้สุดยอด
ส่วนอันดับที่สี่หมายเลขแปดอายุนยำอีแปงและหมาย
โอ้ยมันมากเลยครับผม อายุไม่เกินสิบเจ็ดปี ได้มาแล้ว
เลขอะไรสี่แปดนะครับ
ปุ้นนะ น้องคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะ เก่งจังเก่งจัง หน้าตาก็อ่อนๆอยู่ไม่เกินสิบเจ็ดปีครับรุ่นไม่เกินสิบเจ็ดปีโอ้โห มีแต่วัยรุ่นรูปรอพี่น้อง โอ้โหที่สำคัญเก่งมากๆเลยครับผม ยอมรับยอมรับยอมรับ สิมอบ
ได้รับเกียรติจากท่านจริยาธรสูหูครับ
รางวัลครับผม มอบรางวัล
ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานจังหวัดเลยนะครับเกียรติยศนะครับพร้อมเงินรางวัล
มีแต่วัยรุ่นเลยพี่น้องมีแต่วัยรุ่นเนี่ย
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับครับผมและในส่วนของผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอิเดมิสึด้วย
อายุไม่เกินสิบเจ็ดปี สุดยอดครับสุดยอด